อาร์เซนอลสะดุดจังหวะสำคัญ เปิดทางลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเดือด ความพ่ายแพ้ของอาร์เซนอลต่อแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่ได้สะท้อนแค่ผลการแข่งขัน แต่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าเกมนี้ปืนใหญ่ขาดความไหลลื่นทั้งในเกมรุกและแดนกลาง ส่งผลให้รูปเกมขาดความต่อเนื่อง และไม่สามารถควบคุมจังหวะได้ โดยในพรีเมียร์ลีกช่วง 3 นัดหลังสุดครับอาร์เซนอลทำได้เพียง 2 ประตู และเก็บได้เพียง 2 คะแนนเท่านั้น ตัวเลขดังกล่าวสะท้อนถึงปัญหาความเฉียบคมในเกมลีกที่เริ่มชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะเมื่อแดนกลางที่เคยเป็นจุดแข็ง กลับไม่สามารถคุมพื้นที่และจังหวะเกมได้ ส่งผลให้การเชื่อมเกมจากหลังไปหน้าขาดความไหลลื่น แม้ลูกตั้งเตะและลูกเตะมุมยังพอสร้างโอกาสได้ แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนเป็นความได้เปรียบในภาพรวมของเกม ผลจากความพ่ายแพ้นัดนี้ทำให้ทุกเกมของอาร์เซนอลมีความหมายมากยิ่งขึ้น เพราะหากไม่สามารถเรียกความเฉียบคมและความสม่ำเสมอในเกมลีกกลับมาได้ ความได้เปรียบที่เคยมีอาจกลายเป็นแรงกดดันที่ส่งผลต่อเส้นทางลุ้นแชมป์ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลทันที